สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูเกม MMORPG บนมือถือนะครับ ที่กำลังจะเปิดให้บริการในสโตร์ไทยนะ จะเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ เอส อี เอ นะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ กับเกม Draconia Saga นะครับ อ่า ก็วันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ เขาจะเปิดทดลองเป็น Closed Beta ก่อนนะ แต่ว่าใครที่อยากลองเล่นในเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย ก็สามารถมาดาวน์โหลดได้นะกับเกมนี้นะครับ อ่า ในชื่อเกาหลีเนี่ยเขาจะชื่อว่า AcadiaM นะครับ ก็บอกเลยว่าภาพในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ เกมนี้ผมเคยทำรีวิวไว้นะครับ เมื่อประมาณสักเก้าเดือนที่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะว่า ตัวเกมจะน่าเล่นขนาดไหนนะครับ นี่ให้ดูภาพเบื้องต้นก่อน ภาพนี้แบบคมชัดเลยนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี หนึ่งนะครับ เราจะสามารถสร้างตัวละครได้น่าจะสี่ตัวละครนะครับ นี่ เริ่มมานี่ก็จะมีคลาสอาชีพให้เลือกแบบหลากหลายเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเวทนะครับอ่ะตัวเวทเนี่ยมันจะเน้นเรื่องเวทน้ำแข็งแล้วก็สายฟ้านะครับอ่ะเท่าที่ผมลองเล่นไปช่วงหนึ่งเนอะลักษณะการโจมตีนะครับ นี่มันก็จะมีทางขวาให้ดูเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นดาวๆเนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของอาชีพนะครับ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างความเสียหาย แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นพื้นที่ได้ดีนะครับ แต่ว่าค่าความอึดเนี่ยคือ เอช พี น่าจะไม่เยอะนะ มีแค่ดาวเดียวนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นอาชีพปืนนะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็เน้นโจมตีเป็นพื้นที่เหมือนกันนะ นี่ลักษณะการโจมตีเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอาชีพ archer นะครับ นักธนูนี่ดู skill ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนผู้ใช้มังกรนะ คือมันจะใช้มังกรเป็นตัวโจมตีอะนะครับ อ่ะก็สวยดีเหมือนกัน skill เท่ อ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เสียงเพลงนะครับ ในการโจมตีนะ แต่ว่า damage จะลดลงเนอะแล้วก็มีอาชีพประชิดนะครับ อันนี้จะเป็นหอกโล่นะครับ ตัวนี้จะโจมตีก็ไม่เชิงประชิดนะ มันออกแนวแบบระยะกลางนะครับ ตัวนี้จะถึกขึ้นมานิดนึง แล้วก็สุดท้ายเป็นตัวดาบนะครับ ตัวดาบที่เป็นดาบยาวใช่ไหม อย่างนี้ อ่า ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวโจมตีแรงนะครับ อ่ะ พอเลือกตัวละครแล้วนะครับ นี่เราสามารถแต่งหน้าตาตัวละครได้ด้วยนะ สามารถเลือกแววตาได้นะครับ นี่เปลี่ยนทรงผมได้อย่างอิสระมีเพียบเลยนะครับ อยู่ที่ว่าชอบทรงไหนแล้วก็อันนี้จะเป็นสีผมเนอะแล้วก็เป็นสีของดวงตานะครับ เปลี่ยนได้หมดตาสองสีก็มีนะ สีอื่นก็มีนะ สามารถกดเลือกได้นะครับ โอเค ไปแล้วก็ตั้งชื่อตรงนี้เนอะ สุ่มก็ได้นะครับหรือว่าจะตั้งชื่อ ตามที่เราต้องการก็ได้นะ นี่ตั้งเป็นภาษาไทยยังได้เลย อ่ะตั้งไป ตัวปืน นี่ภาพในเกมนะครับสวยงามมาก แต่ว่าถ้าเกิดใครเข้ามาครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องมีการเข้ามาตั้งค่าก่อนนะนี่เราสามารถบังคับตัวละครได้อย่างอิสระนะครับกดใช้ skill ได้
이쪽은 나한테 맡겨!
นะเดี๋ยวรอเซิร์ฟไทยเปิดนี่ก็จะมีภาษาไทยด้วย โอ้โหดูเอาปืนยิง
저 녀석
อย่างเมามัน
막아야 해. 어서
อ่าระบบเกมนะครับก็จะเป็นการเดิน quest แบบอัตโนมัตินะคือ กดไปเรื่อยๆนะครับตัวละครเรามันก็จะวิ่งไปทำ quest เองนะครับ
이런 세상에 용필이야. 피리를 불어서 빨 리 쫓아가자.
อ่ะ ไปเก็บไอ้ไปเป่าหอยโข่งก่อน นี่ภาพในเกมนี่ถือว่า สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวรอเล่นกันได้เลยสโตร์ไทยนะครับแต่ว่าวันที่สิบหกเนี่ยน่าจะเป็น closed beta ก่อนนะครับ ในเกมเนี่ยเรานอกจากจะได้สู้กับ monster เล็กๆแล้วต้องสู้กับพวกบอสแบบนี้ด้วยนะ โอ้โหอยู่ skill แดดหลบมาก่อน ยิง
저길 봐. 지원군이 온다. 좀만 더 버 텨.
อ่าไม่ต้องกลัวว่าเราต้องบังคับตลอดนะเพราะว่าเกมนี้ มันจะมีระบบที่เป็น auto ให้ด้วยนะครับในภายหลังเนอะเล่นไปแป๊บนึงอ่ะก็มี auto แล้วนะครับ นี่มันจะมีระบบเบรกบอสด้วยนะก็คือพอเวลาเราตีเขาเกรดบอสมันหมดนะครับมันก็จะติด stun เนอะ อ่ะขี่บอสแล้ว ขี่บอสลุย จริงๆ quest ก็คือให้เดินไปตรงจุดสีอ่ะที่เป็นแสงๆนั่นแหละ ไม่ต้องให้ตีหรอกอะไรหรอก <laughs> อ่ะโอเค
몬스터들이 도망치고 있잖아.
เรียบร้อย
우리가 이겼다. 먼 길 와주셔서 감사합니다.
หลักๆนะครับระบบการเดิน quest เนี่ยก็ง่ายๆเลยแล้วก็ เกมเนี่ยตัวละครจะเก่งไม่เก่งขึ้นอยู่ที่ค่า ซี พี ค่า ซี พี ถ้าเยอะก็ยิ่งโหดนะครับ
왔 구나. 드 래곤 워리어로서 따라와.
นอกจากนั้นนะครับก็จะมีระบบการสู้บอสการลง dungeon ต่างๆนะสามารถตั้งตีได้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้นะครับสามารถชวนเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ
자, 이게
นอกจากนั้นนะครับในตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบสัตว์ขี่ที่แบบว่าน่ารักเลยนะอันนี้แบบมันจะเลือกได้นะตอนต้นมันจะมีตัวชิบะอินุนะครับแล้วก็เป็นแมวอีกตัวหนึ่งให้เลือกนะครับนี่แล้วก็ จะมีระบบเกี่ยวกับการสุ่มนะครับอันนี้จะเป็นสัตว์ที่แบบ มาเสริมพลังให้เรานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถมาสุ่มได้นะครับ แล้วก็มีระบบ login นะที่ได้รับเป็นไอเนี่ย แครอทใช่ไหม <laughs> แล้วก็มาปั่นตรงนี้เพื่อรับของรางวัลด้วยนะครับ อ่าแบบนี้นะ นอกจากนั้นมีอีกหลายอย่างนะ รู้สึกว่าจะมีนี่ไงที่เป็น login อ่าเหมือนเราออนไลน์ไว้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้รับพวกเพชรพวกของแล้วก็ตั๋วสุ่มนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น login รายวันเนอะอ่าไปทำ quest กันต่อ เออ ลืมบอกไปว่า ตัวเกมเนี่ยมันมีไอ้นี่ด้วยนะ เป็น emotion น่ารักน่ารักนะ <laughs> สามารถกดเต้นกดอะไรได้นะครับ นี่ แล้วก็มันจะมีตัวละครที่แบบคอยช่วยเหลือเราในการทำ quest ต่างๆด้วยนะครับ เนี่ย ไอตัวน้องหัวม่วงเนี่ย มันก็เดินตามเราตลอดนะ โอเค quest ทำง่ายนะครับ แล้วก็เรื่องราวเนี่ยแบบน่าเล่นมากเลย เกมภาพสวยมาก
어때? 사-
เดี๋ยวต้องมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะว่าตอนเซิร์ฟไทยนะครับ มันจะมีเสียงพากย์ภาษาไทยหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะมี อันนี้จะเป็นเติมเงินครั้งแรกนะ ก็ประมาณเหรียญหนึ่งนะ สามสิบเจ็ดจุดหกสี่ บาท ก็จะได้พวกอุปกรณ์แล้วก็เพชรนะครับ แล้วก็น่าจะได้ costume นี้ด้วย โหยังคุ้มอ่ะตรงนี้เราน่าจะเลือกผู้ช่วยได้นะครับ เป็นน้องต่าย สองตัวต่ายดำ เหมือนในเกมนี้เลย เอ้ย เหมือนในไอ้นี่เลย Shangri-La Frontier มีน้องต่ายมาช่วย อ่าโอเค เลือกมา
우리 귀여운 벅거리.
อ่ะ เดี๋ยวต้องกดน้องต่ายก่อน
먹을
โอเค เราสามารถเอาพวก อ่า ผลไม้อาหารพวกนี้ มาอัพพลังให้น้องต่ายเราได้นะครับ แล้วก็มันจะส่งผลถึงค่า ซี พี รวมของเราเนอะ
주인님, 왜?
อ่ะ
어서 오십시오.
ตอนนี้ก็ต้องมาทำ quest ต่างๆก่อนนะ โอ้ อะไรเนี่ย เอกสารเต็มไปหมด เคลียร์เรียบร้อย
작은 주인님.
มาช่วยทำบัญชีหรือไงเนี่ย <laughs> ไม่รู้มันแปลว่าอะไร เดี๋ยวต้องรอตอนเซิร์ฟไทยมาคำอธิบายภาษาไทยน่าจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
이분 일 에게 무슨 일이? 기다 리는 동안 할 게 없는지 드래곤 코치의 시련?
โอเค
실력도 쌓을 겸 한번 해보자.
ไปกันต่อ โห รายละเอียดในเมืองนี่แบบ สวยงามน่าเล่นมาก อ่ะ น่าจะต้องมาจัดการอะไรแล้วล่ะ ตรงนี้มันจะเป็นกระดานรับ quest ที่สู้กับพวกบอสนะครับ ไปสู้กับหมาป่า เนี่ยมันจะมีระบบ auto ให้ในภายหลังนะครับ คือจริงๆเราจะกดใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะ เพราะว่าเกมมันบังคับเองได้นะครับ เนี่ย ยิง skill น้ำแข็ง สายฟ้า อ่า แล้วเราก็คอยหลบบอสตั้งลอตไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆ คือไม่ต้องหลบก็ได้จะ auto สู้ไปก็ได้นะ ถ้าพลังเราสูงพอนะครับ เนี่ยยืนชนไปเลย เพราะนี่เลเวลเราสิบเจ็ดบอสเลเวลสิบสามเนอะ เนี่ยพอจัดการได้ก็จะได้รับ item นะครับ อ่ะ ได้เจ้าหมามาด้วย เป็นสัตว์ที่มาช่วยเสริมพลังเรานะครับ อ่ะ ตรงนี้มีของรางวัล login อีกแล้ว เปิดกล่อง เอ้ย ได้ชุดเกราะ เสริมพลัง โอ้ ตรงนี้เป็นระบบ Battle Pass ด้วยนะ ดูเหมือนว่าเราต้องจัดการบอสสี่ตัวด้วยนะ ที่เป็น quest daily นะครับ
보리마을?
อ่า มันมี quest แบบเยอะมากทั้ง
다행 히
quest หลักแล้วก็ quest รองนะครับ คือสามารถเล่นได้เพลินๆยาวๆเลยนะ
혹시 금
따라오세요.제가 데려다 줄 게요.
วันนี้ถ้าเปิดแบบ อ่า ในอีมูหลายๆจอนี่ ตั้งเป็นตี้เองคนเดียวเลยยังได้นะเนี่ย ครบทุกอาชีพ
다들 카메라 안에 들어오 면 되는 거 지?
เพลงนี้ก็แบบเพราะมากนะ อ่ะ มีระบบถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถ
이게 비밀 이라.
อัดวิดีโอได้อัตโนมัติเลยนะ
마 을로 돌아가 자.
ตรงนี้นะครับ เนี่ย สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นถ่ายรูปเนอะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมพามารีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกัน พามาดูระบบคร่าวๆแล้วก็ gameplay นะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะครับสำหรับเกม Draconia M นะครับ อ่า เร็วๆนี้ก็จะเปิด Close Beta เนอะในวันที่ สิบหก พฤษภานะครับสำหรับสโตร์ไทยเนอะ โอเคครับ วันนี้ไปเท่านี้ก่อนละกัน หากใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ